สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Block N Load
เฮ้ยเฮ้ยตะโกนดังไปเปล่า
วันนี้มีแขกรับรับเชิญพิเศษ
เออตะโกนดังไปเปล่า
ก็พิเศษมากครับ ดูดิ โคตรพิเศษเลยอะเป็นสัตว์
ครับ เป็นเศษเอ้ยเอ้ยอะจุ้ยเออลิ้นพันกันอีกแล้วไปไป
ก็ผมจะไม่บอกชื่อพวกเขานะ แต่ผมจะบอก Steam พวกเขาครับ
อาจจะ
ก็สำหรับเกม
เดี๋ยว
Block N Load ก็ เห็นก็เห็นคนมาเล่นเยอะนะก็เลยแบบมาโหลดเล่นดูเฮ้ยก็ใช้ได้
โอ้ถือว่าสนุกกันเลยทีเดียว
ก็คือไปซื้อจินนี่มาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ก็กว่าจะเก็บเงินได้แบบเป็นหมื่นเนี่ยหัวตาย หัวแตกเลย โอ้ยคันหัว
อ๋อหัวหัวแตกแหกระนาวกันเลยทีเดียว
ก็ ระหว่างสามนาทีเงี้ย
เออใช่
คือให้คุณป้องกัน
สามนาทีอย่างเงี้ยพวกเราก็จะมา
คุณให้คุณป้องกันฐานให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
อ่า ถ้าผมต้อง
แต่ทีมเราเล่น
นี่
ป้องกันไหม
เกียร์ครับ
ผมต้องต้องป้องกันได้ไหมนี่
ก็ พอจบสามนาทีแล้วกำแพงนี้จะปล่อย คือมันจะหายไปแล้วก็ แล้วแต่คนถ้าคุณเป็น attack คือไปไปโจมตีฐานตรงข้าม แล้วถ้าคุณเป็น defense คุณก็จะมาแบบป้องป้อง ปกป้องฐานนะ แล้วก็
และตอนนี้ผมก็ได้วางกับระเบิดไว้เรียบร้อยแล้ว
มีอาวุธเสริมแล้วก็เป็น item ของตัวนั้นๆ จินนี่ก็คือเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวละครนะ จินนี่ก็คือตะเกียงคือสามารถ ถ้าเรากดวางไว้แล้วให้เพื่อนมาทุบอย่างเงี้ยแล้วไม่ตัวเราเราก็จะได้ speed boost หรือเกราะหรือที่หรือเลือด
ค่ะพูดยังไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ
ไม่เจ๋งว่ะ
อ่ะ ลองจริง ๆ เลยมา
ไป เอา
ได้รอด้วยดี
แล้วก็จินนี่ก็
อ๋อทิ้งทิ้งแขกรับเชิญนะ
เอาทุบเลยครับ
ทุบเลยครับ
อ่าอันนี้คือได้ speed ครับ
ไปเลยวิ่งดิวิ่งเร็ว
คุณคุณคุณไปทำให้เลือดลดดิคุณไปทำให้เลือดลดดิเอ้ยไม่ต้องละถอยถอย ถอยถอยถอย
fucking
มามามา
ฮะ
อ่านี่คือเลือดลดนะใช่ไหมครับ
โอ้โห
พอเลือดลดใช่ไหม ไอ้ตะเกียงนี่คือจะทำให้เลือดคุณเยอะแต่ต้องเป็นคนที่ทุบเท่านั้นนะครับอ่ะทุบเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอด้วย
หน้า เลือด
ผมขอด้วย ผมขอด้วย
อ้าว ไม่มันจะสุ่มนะ คือมันอ่ะ
เออ
กด
มันจะสุ่มครับ ผม
มัน
ทิ้งแข
มันจะ
จะสุ่ม
กรับเชิญ
สุ่มมันจะสุ่มครับ เจอเลย
เอาเลยครับ เอาง่ายๆคือมันจะสุ่ม
ไม่เป็นไรผม
แล้วก็เรดาร์
โห
บล็อกหิมะอยู่เพิ่ม
ถ้าเกิด
แล้วก็
ถ้าเกิดกด skill ของตัวอากาศของผมแล้ว เอาตะเกียงด้วยนี่มันยิ่งกว่า The Flash เลยเนี่ย
เออเอ้ย เอ้ยลืมบอกไปตัวแต่ละตัวจะมี skill ครับ คือของนักบินอวกาศที่เพื่อนผมใช้อยู่ครับคือจะเป็น
คิวไม่เหมือนกัน
skill speed ครับ จะเพิ่มความเร็วห้าเท่าครับ
ให้ ให้ทั้งทีมเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่วนของเยตินี่คืออะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนคนถ่ายครับ คนถ่ายครับ คนคนทิ้งผมทำไมฮะ
ของเยติ skill คืออะไรครับ
ดูข้างบนดี
ของเยติ skill คืออะไรครับ
ของเยติแล้วครับ skill ก็ดูเอาครับ
นะครับ
เอาดูดิ เนี่ย
นะครับ
โยนแท่งประหลัดขีกออกไปครับ
โอ้ เสียงหิมะครับสวยงาม สวยงามครับ
แต่ตัวเยตินี่มันจะเพิ่มกระสุนเองไม่ได้ครับ มันต้องมาอยู่ตรงหิมะครับ
อ๋อ
มันจะเพิ่มได้โคตรเยอะ
ก็คือ skill ของผมนี่คือถ้าอยู่กับ
แล้ว
ถ้าอยู่กับคนนี่คือ นี่ถ้าอยู่กับคนคือจะเสก สิ่งที่เรียกว่ามือแงบ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าลูกตาแล้วก็ถ้ามันอยู่ตรงหน้าคนบางคนก็ มันก็จะเสกสิ่งที่เรียกว่า ทำให้เรามึนได้ อุ้ยอู้แล้ว
มันไปแล้วนะ
ทำให้เรามึนใช่ไหมแล้วถ้าอยู่กับสิ่งของของฝ่ายตรงข้ามเราเราใช้ skill เช่น sentry อย่างนี้ของ engineer นะครับเอ้ยของช่างแอร์ดิ
อ่าเขาเรียกว่าอะไร
สโตเอ้ยอะไรวะ คาวนี่โทนี่
เขาเรียกว่า turret ครับ turret ครับ
ของเอ้ยเอ้ยเอาชื่อดีๆคือถ้าใช้กับป้อมของโทนี่นะครับหรือว่าช่างแอร์ที่เราพูดกันนะ
ไอ้ป้อมมันอะ turret เฮ้ยนินจามาแล้ว
คือ มันก็จะเปลี่ยน ฝั่งตรงข้ามของเรา มันกลายมาแล้วจะกลายมาเป็นฝั่งเรานะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนิดนึงผมจะทำให้สั้นสุดนะ
โอ้เจ๋ง
เพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนผมมันจะไปแล้วไง ไปอเมริกาช่วย
อ่าวางแท่งประหลัดขิกลงแล้วก็
อ๋อ
ฮะ
หิมะ
คือ อุ๊ยตอนนี้ผมจะแนะนำนะถ้ามีกับดักนะผมถ้าคุณมีจินนี่แล้วอ่ะผมแนะนำให้กดคลิกขวาถ้ามีกับดัก อู้ตัวหน้าต่อตา
โอ้จังหวะนี้สุดยอดมาก โดน
จังหวะนี้
พูดจังหวะนี้
แลนด์มาร์คเต็ม
หิมะเต็ม
ก็ถ้าผมมีแบบตัวเกือบครบตัวแล้วผมก็จะรีวิวตัวละตัวนะก็ คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะถ้าน่าเบื่อก็ขออภัยครับ ผมจะสอนวิธีเล่น
เอาอย่าพึ่งดี
ด้วยนะครับก็ การเดินก็ ดับเบิลยู เอส ดี ก็รู้กันอยู่ กดใช้ skill กดตัว
แน่
F ครับ แล้วถ้าจะถ้าจะใช้ special ของอาวุธที่คุณมีอยู่ special นะกดคลิกขวาครับ นี่คือ special ของจินนี่เข็มเป็นอะไรนี้ครับแล้วก็ special ของลูกบอลครับ นี่ครับ แล้วก็ มีมีหลายตัวนะ special ของมันมีเยอะ นะ ก็ ผมก็จะมาบอกแค่นี้แหละ แล้วก็
เอาเสร็จแล้วก็มาเล่นกันเลย
เล่นกันต่อสัก
ๆแล้วก็มาเล่นกันดีกว่าจังหวะนี้
สัก
อ่า
เล่น
แล้วผมก็ครองที่หนึ่งด้วยครับ
เล่นกันต่อสักหนึ่งนาทีครับไอ้เพื่อนผมมันก็มาต่ออีกแล้วครับ
ครอง
ก็ขอโทษกับ stream ด้วยนะครับ อาจจะได้ยินเสียงแบบพัดพวกพัดลมอะไรเงี้ยผมก็นี่
เออจินนี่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 ขอ
ผมจะลืมบอกไปเรดาร์นี่แบบจำอู้ กับดัก fake block ครับอย่าลืมนะ โอ้ผมลืมเรื่องบล็อกไปเลย ไอ้กับดักไอ้อู้ไอ้สิ่งที่เรียกว่า
อ้าว
fake block นั่นคือเป็นกับดัก คือฝั่ง
ที่เกลียนมากครับ บอกเลย
คือฝั่งเรานี่จะเดินมาไอ้สมมติว่าถ้าฝั่งเราวาง
เออ
fake block นี่เวลาเราเดินคือ
Hello
จะเหมือนบล็อกปกตินะแต่ถ้าฝั่งเราทุบนี่คือจะทุบได้ครั้งเดียวแบบครั้งเดียวแตกเลยอะ คือมันบล็อกที่แบบ
Hello
ง่ายมากอะแล้วก็ถ้าถ้าฝั่งศัตรูมาเหยียบฝั่งฝั่งที่วางอยู่นะ ก็คือจะทำให้ร่วงเหมือนผมเมื่อกี้
เดี๋ยวนี้เล่นกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อธิบายไปด้วยไง ก็ขอขอเล่นโชว์สัก ขอเล่นโชว์สัก สองถึงห้านาที
อีตาหนึ่ง
โอ้ my god นี่เล่นอยู่เซิร์ฟไหนเนี่ย
เนี่ยมันไม่ใช่เล่นโชว์นะมันเล่นจริงๆเลยเว้ย
นี่ skill ผมทำให้มัน <laughs> เล่นโชว์กากนะ
เอาไอ้นินจามานินจามาเฮ้ยเฮ้ย
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย ฝากกด sub และกดติดตาม นะครับก็ขอโทษที่ไม่ค่อยอัพคลิปครับ แค่นี้ครับ